เจ็ด สยนทายกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระสยนทายกะเถระ พระสยนทายกะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าได้ถวายที่นอนอันเลิศปูลาดด้วยผ้าแด่พระผู้มีพระภาคพระนามว่าสิทธัตถะ ผู้มีพระทัยประกอบด้วยเมตตาผู้คงที่ พระผู้มีพระภาคชินเจ้าทรงรับที่นอนและที่นั่งอันเป็นกัปปิยะแล้ว เสด็จลุกจากที่นอนนั้นเหาะขึ้นสู่เวหาส ในกัปที่เก้าสิบสี่นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ถวายที่นอนไว้จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายที่นอน ในกัปที่ห้าสิบเอ็ดนับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิพระนามว่าวรุณเทพ สมบูรณ์ด้วยรัตนเจ็ดประการ มีพลานุภาพมาก คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระสยนทายกะเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ สยนทายกะเถราประธานที่เจ็ดจบ